Passing up to the stars tonight.
มังเงระอาวตลาดบ้านมอญสวนผึ้งราชบุรี แล้วก็รั้วของเขาสองข้างทางเนี่ยจะทำด้วยไม้ไผ่ค่ะทำให้เราได้ถ่ายรูปออกมาได้สวยงามเลยนะคะ จะกัดไหมอะน้องมีลูกด้วยอะ ไม่กัดลูกไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัวนะ โอ้โห ซนเป็นลิงเลย ก็จะเล่าให้ฟังว่ามาไหว้ขอพรองค์ท่านใช่ไหมคะไหว้เสร็จปุ๊บงานเข้าเลยค่ะ ได้งานทันทีเลยคือแบบโอ๊ยแบบดีมากดีใจ ก็โอเควิวที่นี่สวยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าใครที่ชอบความแบบสงบไม่วุ่นวายอะไรเงี้ยวันแนะนำที่นี่สวยจริงๆค่ะ
ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีอะค่ะก็ต้องเป็นที่ยอมรับกันเลยนะคะว่าเป็นจุดหมายปลายทางของใครหลายๆคนเลยค่ะแต่คลิปนี้นะคะวันจะขออนุญาตพาทุกคนนะคะมาเที่ยวที่ที่แห่งหนึ่งค่ะที่เขาได้รับสมญานามว่าเป็นแม่กำปองสองค่ะและจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยนะคะแล้วที่นี่ก็คือหมู่บ้านมอญห้วยน้ำใสค่ะซึ่งเขาเป็นสถานที่ที่มีเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นเลยนะคะที่หลายคนไม่ควรพลาดเลยถ้าเกิดว่าครั้งหน้าได้เดินทางมาที่สวนผึ้งนะคะ
โอ้ยตอนนี้นะคะวันก็ตื่นแต่เช้ามากเลยค่ะเพื่อที่จะมาทำบุญตักบาตรที่หมู่บ้านบ้านมอญห้วยน้ำใสนะคะที่นี่ก็จะเป็นชุมชนของชาวมอญนะคะเดี๋ยวเรา ไปดูบรรยากาศก่อนดีกว่า
หมู่บ้านแห่งนี้เป็นชุมชนไทยรามัญโดยจะเป็นชาวไทยเชื้อสายมอญและใช้ภาษาไทยเป็นภาษาพื้นบ้านนะคะชาวมอญมีประมาณเพียงเจ็ดสิบครัวเรือนเท่านั้นเองค่ะโดยก่อนหน้านี้ค่ะหมู่บ้านนี้นะคะก็จะอยู่โดยที่แบบไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะคะจนกระทั่งกลุ่มนักปั่นจักรยานนะคะแล้วก็เพจบล็อกเกอร์ต่างๆอะค่ะมาเจอหมู่บ้านแห่งนี้แล้วก็มาถ่ายรูปลงโซเชียลนะคะจนทำให้หมู่บ้านนี้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปเลยค่ะ
ก็สำหรับใครที่จะมาทำบุญตักบาตรนะคะที่นี่นะคะเขาก็จะมีเสื่อปูไว้ให้เรานะคะใครมาถึงก่อนก็สามารถจับจองที่นั่งกันได้เลยค่ะอยากจะได้มุมตรงไหนวิวตรงไหนเลือกได้เลยนะคะ
สำหรับกิจกรรมเด่นๆของหมู่บ้านแห่งนี้ก็คือการใส่บาตรตอนเช้าค่ะซึ่งชาวมอญน่ะจะเรียกว่าจูดเปอร์ปาร์ตซึ่งคำนี้ก็แปลว่าตักบาตรนั่นเองค่ะเลยกลายเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านแห่งนี้ไปแล้วนะคะ
มาแล้วนะคะ เรากำลังจะรอเตรียมใส่บาตรกัน ค่ะ เขาก็มีการตี ตีฆ้องมาก่อน ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ซึ่งการใส่บาตรเนี่ยค่ะจะเริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นต้นไปและจะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นนะคะ ซึ่งก็เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ
ดูอิ่มเอมมากเลยค่ะทุกคน แล้วดูประเพณีชาวมอญคือสวยงามมาก อร่อยมีอะไรอะไรอร่อยบ้างคะ
หมูเสียค่ะ
หมูอะไรนะ
หมูเสียบ้านหมอ
หมูเตี๋ยบ้านมอญโอ้
แกไปแล้ว
ตอนนี้นะคะวันก็ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวันก็กำลังจะเดินเดินเข้าไปข้างในอีกนะคะ เพื่อที่จะไปหาของกินแล้วก็จะไปถ่ายภาพหมู่บ้านกันค่ะ ที่นี่นะคะเขามีเอกลักษณ์มีความโดดเด่นก็คือว่า ของที่เขาขายค่ะ ก็จะมีอยู่ตลอดข้างทางเลยนะคะ แล้วก็รั้วของเขาสองข้างทางเนี่ยจะทำด้วยไม้ไผ่ค่ะทำให้เราได้ถ่ายรูปออกมาได้สวยงามเลยนะคะ เราไปดูกันหน่อยว่ามีอะไรกินบ้าง เขาเขียนว่า หมู่บ้านมอญบ้านมอญน้ำใส มะเงอะละอาว
มันก็จะเอาคืออะไร
มะเงอะละอาวตลาดบ้านมอญสวนผึ้งราชบุรี ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาสุดแล้วใช่ไหมต่อไปเราก็จะเป็นการ หาของกินบ้างแล้วล่ะ มีของขายเพียบมันม่วงขายไงคะ
ไม้ละสิบบาทค่ะ
เอามันม่วงไม้หนึ่งสิบบาท
ขายไงคะมันม่วง ไม้ละไม้ละสิบ
อ่ะถือเลยก็ได้ค่ะ ถือเลยก็ได้ค่ะลืมบอกนี่ค่ะ สิบบาทค่ะอยู่คือแบบหอมขนมครกมากเลยตอนนั่งรอใส่บาตรพระ กินข้าวเกรียบดีกว่าเอาด้วย ข้าวเกรียบขายไงคะ
ถุงยี่สิบห้าครับห้าถุงร้อยครับ
โอ้ยเอาถุงเดียวพอนี่ค่ะ
ครับ ทอนสิบห้าครับ
นี่ค่ะเราก็ได้ข้าวเกรียบว่าวมากินแล้วของโปรด คือมันถูกมากเลยนะ เนี่ยสิบบาท มันจะบอกว่า หากินที่พัทยาแบบนี้ไม่ได้เลยนะสิบบาทเนี่ย อันนี้เป็นบัวลอย
อันนี้ของวันครับ
ใช่ ค่ะขอบคุณ
ดีนะ
บัวลอยใส่ใบตองน่ารักมากเลยกำลังร้อนๆเพิ่งออกมาจากหม้อเลยนะคะ มันจะเป็นบัวลอยเสียบไม้เดี๋ยวลองดูว่ามันจะอร่อยไหม ร้อน หนึบมากค่ะ จากที่วันสังเกตดูนะ ที่เนี่ย เขาจะเป็นเหมือนแบบชาวบ้านเลยชาวบ้านที่อยู่ที่เนี่ยค่ะ เขาจะเอาของที่ตัวเองอะถนัดหรือมีอยู่แล้วเนี่ยเอาออกมาขายให้กับนักท่องเที่ยวที่มานะซึ่งเขาจะบอกว่าอาหารพื้นบ้านที่นี่มันแบบอาหารมันอร่อยอะ มันอร่อยในแบบฉบับของเขาอะ อืม แล้วก็ที่สำคัญคือราคาไม่แพงเลย รถฟักทองกล้วยอะไรเงี้ยคือเขาก็จะเอาผลไม้ที่เขาที่มีอยู่ออกมาขายให้กับนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่อุ๊ยมะม่วงอะอยากกินนะ น้ำปลาหวานมาของ อันนี้เขาให้เราชิมนะคะ อยากลองชิมไงว่าพริกกะเหรี่ยงมัน ขอชิมก่อนนะอืมเดี๋ยวทำใจก่อนน้ำลายออกมารอละ อืม อืม เอาเอาเอาแบบไม่สุกว่าสำหรับใครที่มาที่นี่นะคะ วันแนะนำว่าถังที่วันเดินดูเนี่ยคือถังขยะค่อนข้างจะมีน้อยนิดนึงนะคะ ก็ถือถังขยะตัวเองอะกลับไปที่บ้านด้วยเนาะเพื่อว่าจะได้ชุมชนเขาจะได้สะอาดอย่าวางทิ้งไว้ข้างทางนะคะ อันนี้ก็รบกวนด้วยถามว่าถังขยะมีไหมมีค่ะ แต่มันไม่ได้มีตลอดข้างทางเนาะ โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะ เรื่องนี้จะเป็นศาลเจ้าหลวงปู่เหมราชนะคะ ซึ่งจะเป็นทางเข้าของที่จะเข้าไปหมู่บ้านมอญรามัญค่ะ เขามีความเชื่อว่าเขาจะมีแผ่นไม้ศักดิ์สิทธิ์แผ่นไม้แผ่นหนึ่งอะค่ะ ให้เราเขียนความปรารถนาลงไปแล้วเอาไปแขวนนะคะ มันก็จะสมหวังดังปรารถนาค่ะ ก็เข้าใจได้นะคะถึงการเข้ามาของนักท่องเที่ยวที่จะทำให้คนในชุมชนน่ะมีการเปลี่ยนแปลง จากที่เคยอยู่กันอย่างเรียบง่ายสงบก็จะมีความคึกคักเกิดขึ้นในชุมชน แต่เราก็ห้ามการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าจะปิดยังไงนะคะ มันก็จะมีหนทางในการเปลี่ยนแปลงของมันอยู่เสมอค่ะ เราว่านะคะเราควรมาศึกษาและเรียนรู้ที่จะอนุรักษ์แก่นของวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็อยู่กับมันให้ได้ทำในสิ่งที่มีอยู่ให้เป็นเอกลักษณ์ที่เข้มแข็งอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้นักท่องเที่ยวอ่ะเข้ามาในชุมชนมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะทำให้ชุมชนมีรายได้มากขึ้นด้วยนะคะ ก็ดีใจนะคะที่ได้มาที่นี่ได้เปิดมุมมองใหม่ๆให้กับตัวเอง คราวหน้าถ้ามีโอกาสอะวันรับรองว่าวันจะกลับมาที่นี่อีกแน่นอนค่ะ และที่นี่นะคะก็ยังมีที่พักอีกหนึ่งที่ที่วันอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ ที่นี่นะคะอากาศดีแล้วก็เงียบสงบมากๆเลย เหมาะกับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆไปเลยค่ะ และที่นี่นะคะก็คือ Ashcarya บูติก รีสอร์ท ค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ วันก็ถึงที่พักของวันเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้วันจะนอนที่อาสคาย่านะคะ ที่นี่นั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะวันชอบตรงที่ว่ามันดูเงียบสงบมากๆเลยค่ะ แล้วมันก็ดูไม่วุ่นวายด้วยนะคะ มีความเป็นส่วนตัวมากนะคะ และที่พักที่จองมาวันนี้ก็จะเป็นแบบวิลล่าด้วยค่ะ เดี๋ยววันพาไปชมบรรยากาศห้องพักค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ reception ในการเช็คอินต่างๆนะคะ ก็มาติดต่อตรงนี้ได้เลย แล้วก็เดินทะลุไปได้นะคะ ส่วนห้องพักใครที่อยู่ไกลเขาก็จะมีรถกอล์ฟบริการนะคะ รับส่งถึงที่เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกัน
และตอนที่เราขับรถเข้ามานะคะ เราสังเกตเห็นว่าเขามีคาเฟ่อยู่ด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปที่คาเฟ่กันหน่อยดีกว่าค่ะ ไปหาอะไรทานชื่นใจกันหน่อย
ตอนนี้นะคะวันก็อยู่ที่คาเฟ่ของโรงแรมเลยค่ะ ชื่อว่า Little Traveler นะคะ ซึ่งคาเฟ่นี้นะตั้งอยู่ที่หน้าโรงแรมที่วันพักคืนนี้เลยนะคะ Ashcarya ค่ะ แล้วตอนนี้ก็มี สอง เมนูแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆลองมาทานกันเลยค่ะ เขาบอกว่าเป็นเมนูแนะนำที่ว่ามาเราต้องมาทานกันเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยเออร์เกนนมสดนะคะ และตัวนี้ก็คือ Rosé Butterfly Tea ค่ะ สองเมนูนี้นะคะ จะเป็นเมนูที่เขาอยากจะแนะนำให้ให้ทานกันเลยค่ะ ก็คาเฟ่นี้นะคะจะไม่มีอาหารนะ จะมีแต่พวกเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มค่ะ ใครที่เช็คอินเข้าโรงแรมเรียบร้อยแล้วอยากจะหาเครื่องดื่มทานก็มานั่งได้เลยคาเฟ่สวยมากๆเลยค่ะ
She calls me baby, ain't that shit crazy? And I feel like I'm on cloud nine. Don't think that anybody in this town can bring me down, yeah.
เดี๋ยววันจะพาเพื่อนๆอ่ะเดินชมโรงแรมดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้มันเอาของขึ้นไปเก็บที่ห้องพักเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือพาชม เพราะว่าถ้านั่งรถกอล์ฟมันจะไม่เห็นบรรยากาศโรงแรมค่ะ นี่เมื่อกี้สะดุดตากับตรงนี้มากเลย หมากรุก สามารถเข้ามาถ่ายรูปได้ด้วยนะ
Driving into the night, we're so young and free, holding hands.
เดินไปก็ใกล้จะถึงที่พักแล้วตรงนี้เลย ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณ กว้างมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งใช่ไหมคะ ส่วนทางด้านซ้ายมือของมันเนี่ยก็จะเป็นพวกอาคารแล้วก็ที่พักต่างๆของนักท่องเที่ยวเป็นวิลล่า เป็นบ้านหลังอย่างที่วันบอกค่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ แต่ชอบมากเลยสระว่ายน้ำ นี่ก็ถึงแล้วสระว่ายน้ำ ไปเลยค่ะ นี่เลยสระว่ายน้ำของเราจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยววันจะพาทุกคนไปที่สระว่ายน้ำด้วย เข้าตรงนี้เลยดีกว่า ไป เดี๋ยวเข้ามาตรงนี้เลย นี่
ตอนนี้เดี๋ยววันจะพาทุกคนไปดูห้องที่วันพักกันดีกว่านะคะ ห้องเดี๋ยววันกำลังจะเดินไปที่ห้องหน่อยก็จริงๆก็เดินไม่ไกลนะ ถ้าเดินเล่นๆชิลๆได้ก็เดินได้เลยยิ่งถ้าเกิดอากาศตอนช่วงเย็นๆนะวันว่ามันจะต้องแบบฟินกับบรรยากาศที่นี่แน่ๆเลยค่ะ
To live it through. Just a face in the crowd, looking for a clue. Ocean in motion,
โอเคค่ะ มาดูห้องกันค่ะ
watching me laugh. Ocean in
ห้องเรามองลงไปก็จะเห็นวิวด้านล่างด้วยค่ะ
Will I get it right this time?
เห็นหมอกแล้วอะ หมอกเลยคน <laughs> มโนอย่างเงี้ยขอแบบจินตนาการขอมโนเป็นหมอกบ้างได้ไหม ตอนนี้นะคะวันก็ออกมาเดินเล่นนะคะแล้วค่าเวลาระหว่างรออาหารเย็นของเรานะคะตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศวิวยามเย็นของโรงแรมนี้เลยเห็นไหมคะบรรยากาศด้านหลังของมันก็จะเป็นแบบภูเขาเลยนะคะเมื่อกี้มันเห็นแบบมีหมอกด้วยแต่เมื่อกี้มีคนสกัดวันว่ามันเป็นควันมันไม่ใช่หมอกอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาบอกว่าตอนเช้าอ่ะที่สวนผึ้งเนี่ยมีหมอกนะเดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันว่าตอนเช้าเราจะได้เจอไหมเป็นหมอกแบบจางๆควันๆแต่ก็คือมีมีบ้างอากาศตอนเช้าจะเย็นกว่าช่วงอากาศตอนเช้าจะเย็นกว่าช่วงเย็น ก็โอเควิวที่นี่สวยนะคะแล้วก็บอกเลยว่าใครที่ชอบความแบบสงบไม่วุ่นวายอะไรเงี้ยวันแนะนำที่นี่สวยจริงๆค่ะ ทุกคนเห็นโรงแรมเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะแต่โรงแรมนี้เขามีเมนูพิเศษด้วยนะคะเป็นหมูกระทะค่ะแต่หมูกระทะที่เนี่ยเขาน่าจะเป็นเตาไฟฟ้านะนี่เลยเราจะกินกันตรงนี้เลยค่ะนี่คือห้องอาหารที่ทานอาหารเย็นเรานะคะแล้วก็อยู่วิวภูเขาด้านหน้าด้านข้างเป็นสระว่ายน้ำค่ะยุ้ยมากเลยลูก แก้มยุ้ยมากเลย
นี่หมูกระทะหอมมากเลยทุกคน ปลาหมึกก็ชิ้นโตๆเลยค่ะ ก็ที่เนี่ยค่ะเขายังมีบริการอาหารเย็นด้วยนะคะ ก็อยากเราอยากจะทานอะไรเราก็สั่งออเดอร์เขาไว้ได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้วันก็อยากกินหมูกระทะเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็เลยสั่งชุดหมูกระทะแล้วก็มีพวกข้าวผัดหน่อยรองท้องนะคะ เดี๋ยวกลัวหิว อืม ถ้าใครไม่อยากออกไปไหนนะ ก็สั่งที่รีสอร์ทได้เลยค่ะ เขามีบริการพร้อม
ก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะที่ตัดสินใจเข้าพักที่นี่ค่ะ เพราะว่าตอนตื่นขึ้นมากับอากาศที่ดีมากๆเลยค่ะ เห็นหมอกตอนเช้านะคะ แล้วก็ช่างภาพของเราก็ไปบินโดรนให้ดูด้วยเลยค่ะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ ก็สำหรับก่อนกลับนะคะ วันอยากจะพาทุกคนมาสถานที่แห่งหนึ่งที่วันมาอยู่เป็นประจำเลยค่ะ ที่ราชบุรีที่นี่ก็คือวัดหนองหอยค่ะ ที่นี่นะคะ สายมูต้องมาเลยค่ะ ที่นี่เรียกได้ว่าขออะไรก็ได้ทุกครั้งเลยนะคะ เลยอยากจะพาเพื่อนๆน่ะมาวัดที่นี่กัน แล้วมีโอกาสลองมาสักครั้งหนึ่งแล้วก็มาเยี่ยมชมวัดกันได้เลยนะคะ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ วันก็มาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีแล้ว แล้วตรงนี้ที่วันอยู่นะคะ ก็จะเป็นวัดหนองหอยค่ะ แต่ตอนนี้วันกำลังตื่นเต้นกับน้องลิง ลิงที่นี่เยอะมากทุกคน ดูสิ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย อากาศนะ โอ้โห วิ่งกันเป็นแบบว่าสวนสนามมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระกันนะคะ วัดหนองหอยเนี่ยค่ะ วันเคย อ่า มาขอพรเจ้าแม่กวนอิมที่นี่นะคะ แล้วก็ สำเร็จอะไรเงี้ยด้วยดีตามที่เราต้องการ แล้วเราก็เลยจะมากราบไหว้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะที่นี่ โอเค ใคร ใครที่อยากจะลองมาวัดนี้ดูนะคะ วัดนี้ก็จะอยู่ตรงใกล้ๆกับเขางูเลยค่ะ เจ้าลิงตัวแสบมันไม่หลบด้วยนะ แสบจริงๆ ไม่กลัวกล้องด้วย จริงๆทางขึ้นก็มีหลายทางทั้งบันไดทั้งทางเดินนะคะ โอ้ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ โอ้ยน้องมีลูก มันจะกัดไหมอ่ะ น้องมีลูกด้วยอ่ะ ไม่กัดลูกไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัวนะ ก็ตอนนี้นะคะวันอยู่ที่วัดหนองหอยค่ะ ซึ่งวัดนี้นะคะ จะมีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งหลายๆครั้งที่วันมาวันเคยมาขอพรท่านเกี่ยวกับเรื่องการทำงานก็สำเร็จโชคลาภอะค่ะ แล้วก็สุขสมหวังดังที่ต้องการนะคะ ก็เลยกลับมาไหว้ท่านอีกครั้งหนึ่งทุกครั้งที่มาราชบุรีมันจะพยายามขึ้นมาที่วัดนี้ทุกๆครั้งเลยนะคะ วัดหนองหอยค่ะ คนสร้างงานมีคนดูยอดวิวรูปนี้เยอะด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้มันก็ยืนอยู่ตรงเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่เลยนะคะ ซึ่งมองไปจากนู้นจะแบบจะใหญ่โตมากเลยนะคะ ก็ที่นี่อยู่เป็นวัดหนองหอยนะคะ จะเป็นวัดหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีนะคะ อยู่ใกล้ๆกับเขางูเลย ซึ่งที่นี่ทุกครั้งที่วันมาราชบุรีแล้ว ถ้าวันมีโอกาสจริงๆนะคะ วันจะขึ้นมาขอพรที่วัดนี้ เพราะว่าครั้งในอดีตเนี่ยวันเคยมาขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้นะคะ แล้วก็ได้ดังหวังสมใจหมายนะคะ แล้วก็ได้มากลับมาแก้บนอะไรเงี้ยเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ได้มาจังหวัดราชบุรีอีกครั้งหนึ่งก็เลยขึ้นมาไหว้ขอพรค่ะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งเลยนะคะ ของวัด ก็มาถ่ายรูปกับวิวสวยๆได้ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในบริเวณวัดกันค่ะ ในปัจจุบันนะคะ วัดหนองหอยเนี่ยเป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไปเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เป็นที่ล่ำลือกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก ไม่ว่าจะขออะไรก็จะได้ดั่งใจ และมีผู้คนมาสักการะบูชากันแบบไม่ขาดสายเลยค่ะ โดยเฉพาะในช่วงวันเทศกาลหรือวันหยุดนะที่นี่คนจะเยอะมากๆเลยค่ะ <laughs> ใครมาที่วัดหนองหอยที่นี่นะคะ สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือน้องลิงค่ะ น้องลิงเขาจะเยอะมาก แล้วก็เรื่องรองเท้าด้วยนะคะ ถ้าจะเข้าไปด้านในเนี่ยต้องให้ถอดรองเท้า แต่ต้องวางในชั้นวางรองเท้าของเขานะคะ เพราะว่าน้องลิงนี่จอมป่วนเลยค่ะ เด็กน้อยเล่นกันซนใช่นะ โอ้โห ซนเป็นลิงเลย แต่ทุกครั้งที่มาคือชอบที่นี่มาก ทุกครั้งที่มาราชบุรีถ้ามีโอกาสคือจะขึ้นมาไหว้ ไหว้องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่นี่ทุกครั้งเลย เพราะว่ามีความรู้สึกว่าแบบ เรา โดยส่วนตัวเราได้กับตัวเองเนาะ เราก็เลยรู้สึกศรัทธาที่นี่เชอจะเล่าให้ฟังว่า มาไหว้ขอพรองค์ท่านใช่ไหมคะ ไหว้เสร็จปุ๊บงานเข้าเลยค่ะ ได้งานทันทีเลย คือแบบโอ๊ยแบบดีมากดีใจ ก็เลยแบบว่าเนี่ยแหละ มันเป็นความศรัทธาของเราส่วนตัวที่เรามาที่นี่เราก็เลยแบบเออพอเราไหว้ท่านเสร็จปุ๊บไลน์ message เด้งปุ๊บโอ๊ยสะดวกวันไหนคะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบโอเคเลยค่ะ ก็ฝากไว้แล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความเชื่อส่วนตัวนะคะ ก็แล้วแต่ใครอยากจะลองขึ้นมาไหว้ดูลองขอพรดูก็ลองได้เลยค่ะ
ก็เช่นเคยนะคะ ก็ต้องฝากกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจ TRIP ZEED นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube TRIP ZEED ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย